ครับ มาส่งลูกเอารถมอไซค์มา ติดฝนยังไปไม่ได้เลย ฝนตกแรงด้วย ติดฝนยังไปไม่ได้เลยครับ เสื้อกันฝนไม่รู้มีหรือเปล่าใต้เบาะรถ ดีนะไปส่งลูกเสร็จก่อน งั้นลูกเปียกแน่ เอามอไซค์มาครับ ไม่ได้เอารถใหญ่มา ตกแรงด้วยนะครับ เด็กนักเรียนเนี่ยนะ ผ่าฝนไปเปียกกันแต่เช้าเลยครับ เจอชายคา แวะจอดแอบชายคาก่อน